อยู่
เอาสองอันบอก
ใส่ใส่ไปไปไป
อ่าให้เขาแซงคิวไปก่อนเดี๋ยวเรารอที่นั่นก่อน
รอรอระวัง
รอหลานมาเอาของ ลืมของ
ไม่ไม่สวัสดีค่ะไม่ใช่ยกมือที่ไหนยกก็ได้หมด
เราอันนี้ใส่น้ำ
เด็กอ้วนนะ
ออกมาแล้วครับ
บันทึกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองสวัสดีครับ
ลงนั่งลงนั่งลง
ออกมาแล้วนี่ฮะออกมาแล้วนี่
ลูกหลานหลายกับพ่อพ่อบอกคุย
โอ้
ลูกหลานมาหลายพ่อบอกคุย
ปีหน้าก่อนจะเรียนฟันคอนแล้วก็จะปันแทนแล้ว
และอันนี้ของใคร
ลูกหลานเนี่ยลูกของ
อ๋อ
จ้าละจ้าระยะ
วัน
อย่ามา หอมๆด้วยกันหมด
อันนั้นหลาน อืม ก็มีคู่เนี่ยลูกสาว
ไข่ทอง
ตู้หังน้องหลานตอนหนึ่ง จ้าจ้าแม่มาโอ้
อันนี้บอกคุยแล้ว
อันนี้ขนาดยังไง
บอกคุยเจ๊เตี้ยเจ๊
ผมคนไหนตี้คนไหนน้องอะ เราได้น้องยังหูอยู่
พอแล้วมันลูกเอาอะไรให้หลานมาโน่นไปพอปูโต้รถแบบแข้งมัน ลนไปรูเติม
ที่ห้องโต
นางเออนางนั้นนะนางยังไง
จำมัน
ไข่เป็นคนหา
ไหนยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆยิ้มมาเป็นยิ้มหวานหวานถ่ายรูปแล้วยิ้ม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 หวานหวาน
แบบนี้ไหมแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
มันมีขา
อันนี้สีส้ม
ก็ต่อแล้ว
น้องนิดมาแล้วนะ
เอากล้องน้องหิวมาตัวกัน
มาเล่นแล้วกันแล้ว
โอ้แม่ก็ไปมันดึงได้
โอ้เอาของปี้ลูก
นี่ครับ
ใส่ในละนะ นี่นี่พ่อใส่ในละ
จะหมดแล้วจ้ะ
ไม่ขาแตก
แล้วเนาะ
นี่ก่อนนะ
ใส่แล้วเนาะ
พ่อค้าแตงแม่ค้าแตง
มาเอาแม่อ่าเรียบร้อยละ
อันนี้อะไรของมันก็
รออยู่ มันยังมามาจ้ะ
ดี แจ้งแทนปีเก่าก็ล่วงล้ำไปแล้ว วัน มารอดมาถึงลูกหลานทุกคน ได้
เอา กล้องที่ไหนมาถ่าย
น้องน้ำแม่ตั้งว่าอะไรแจงดอก ตกมันแม่โอ๊ก
นั่งดีๆจ้ะ
แม่ จากนั่งดำหัวปีใหม่นี่ก็เอาเอาแล้วมีจังกระทามานีพุทธเทศนาไว้ และเทศวะส่วนตาโน นิโกภวะ
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาโห เราก็นึกว่าเขาร้องอะไร
จะเอา
จะพอจะขอดู
เออ
สวยไหมสวยไหม
ฮะ
ไปไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายใหม่ถ่ายรูปหนึ่งถ่ายรูป
แม่มานั่ง
เก่งมาก
มาละ อ่ะไปนะให้โว้ยมา
ชื่ออย่างก็
ตาม
อ๋อน้องปาล์ม
สวยเอา
เอา
อยู่ในไฟ
กองกองใส่ไอ้นี่ผม
เออเอางามละ
นอนไหนอันนี้แม่ไหม
นะ
วันนี้
เมนเมนเออเมน
เหม็นเหม็นดอก
อ๋อเมนเนี่ย
ลูกไทยเหรอบอกเหม็น
แก้มมันแก้ม
แขนเอาละ
ในข้าวเต้ามันต้องไปมัดแขนมัดคอเลย
มาจะไปเต้าตีนะ
เพื่อคอกระเท้าอยู่ในกลางวัน
อันนี้เป็นวิดีโออยู่แล้ว
ว่าเนาะ โดนตีพิษตัวชีวะฮะว่า
เจ็บ
หนังอยู่หน้าร้านนะ
ก่อนนะ
อะไร
โอ้โห
นั่งว่าแม่ได้กันนั่งว่าแม่ได้นั่งเก้าอี้
พร้อมยังเอาเอา
จากการที่เก่าก็ล่วงล้ำไปแล้ว เกี่ยวหนอกแม่หวาน มาหลอดแม่ตื่น น้อง โอน ได้จะลงคงไฟตก แต่งน้องน้ำแมงทั้งว่าอะไรจะลงตก ตกมันจะน้ำอกน้ำหอม แม่คือแม่หน่อยแม่กับอาพอแล้ว มีตังคาถามาลีพระพุทธเจ้าเทศนาไว้ว่า จะมีปิโยนะสันตุมะเตภวะสันตะโย สุขีนิโกภวะ ทิวาทานิสีจัง ยะถานิโยธรรมวะสันติ อายุวันโนสุขังพระลัง
ที่นี่มา
ยาวกว่านี้ดูไหว
หลายรอบ เสียงสั่นๆหน่อยอันนี้ ขลังดีขลังดี
ปีหน้าจะได้เฮียนปอนมั้งเหรอ